Reading
ครับผม มาวัดเราวัดร่องเสือเต้น วัดร่องเสือเต้น ริมกก ดูบรรยากาศ ครับผม ภายในวัดร่องเสือเต้น ครับ วน เข้าวัดร่องเสือเต้นกับประติมากรรมที่แห่งหนึ่งที่สวยของจังหวัดเชียงราย เดินดูแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <coughs> ผม
กรุณาถอดรองเท้า
ดูครับผม
ไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้วยกรุณาถอดรองเท้า
ความงาม
ไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้วย
ความงามครับผม
ใส่ถุงเท้ารองเท้า
องค์
ต้องหน้ากากหมวก
พระพุทธ
และถุงเท้าให้กับผู้ป่วย
ดูบรรยากาศชมบรรยากาศกันครับผม วัดร่องเสือเต้น เดินดูข้างใน
เจริญพรคณะศรัทธาผู้แสวงบุญทุกท่าน
ข้างนอก
ทางวัดขอความร่วมมือให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย
ดูบรรยากาศข้างนอก
วัดไข้ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย
ครับผมพระพุทธธรรมจักรรังสีเห็นไหมครับผม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ใส่จุดต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้
ทางภายหลัง
และเว้นระยะห่างทางสังคมประมาณ 1-2 เมตร เพื่อทำตามมาตรการการควบคุมโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด-19 และกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย
ครับผม จะดูความสวยงาม
หากท่านใดไม่มีหน้ากากอนามัย
ของวัด เราดูรอบข้างหลังก่อน
สามารถติดต่อรับซื้อได้ที่ร้านวัตถุมงคล
ที่จะเข้าข้างใน เพราะข้างในต้องถอดรองเท้า
หลังร้านหน้าวิหาร ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญถวายข้าวสาร เพื่อผู้ป่วยติดเตียงและคนยากไร้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ในโครงการศาสนสงเคราะห์วัดร่องเสือเต้น
ครับผม
อานิสงส์ของการถวายข้าวสาร
เราไปดูครับบรรยากาศ
1. ทำให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักจบสิ้น
วัดสีฟ้าเรา สวยงามขนาดไหน
2. ช่วยเรื่องการเงินฝืดเคืองให้กลับมาคล่องตัว 3. ช่วยให้งานราบรื่นไม่ติดขัด
ดูครับบรรยากาศรอบๆ
ประสบความสำเร็จ
ความสวยงามของวัดเมืองไทยเรา
สมความปรารถนา 4. ในงานบุญลูกหลานก็จะมีผู้คนเข้ามาช่วยงานเสมอ 5. ส่วน
ครับผมมี ประติมากรรมต่างๆวัดสีฟ้าวัดสีขาวอันนี้วัดสีฟ้า วัดร่องขุ่นจะเป็นวัดสีขาว ดูบทเจดีย์ ต่างๆครับผมความสวยงาม รอบเจดีย์ กำลังปรับปรุง ความสวยงามในที่ ยอดองค์พระ นี่ครับผม ความสวยงาม รอบๆโบสถ์ มีอะไรคาถาพิสบลี ครับผม วัดไผ่กำลังสร้างขึ้นมา โอ้มีปลาสีฟูขึ้นมาหน่อยนึง ครับผม พิพิธภัณฑ์ เปิดยังเนี่ย กำลังสร้างไอ้ทางออกไปข้างนอกแล้ว <coughs> วัด มีทางเดินรอบๆวัดเราเดินดู ว่าเป็นยังไงมั่ง กำลังปรับปรุง <coughs> ครับผม เราจะเห็นความชื่นชม ความสวย ความสวยงาม ความสวยงาม วัดร่องเสือเต้น กำลังบูรณะปรับปรุง ให้เป็น ที่ สวยงามของ เมืองประเทศไทยเราอีก ดูความสวยงามรอบๆ <coughs> วัดพื้นที่ไม่ใหญ่แต่ประติมากรรม ดูสวยงาม ครับผม เดินดูรอบชม วัด เรา ดูความสวย
เจริญพรคณะศรัทธาผู้แสวงบุญทุกท่าน ทางวัดขอความร่วมมือให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย
เอา
วัดไข้ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย
บอกให้รอก่อน
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้
ฮะ
และเว้นระยะห่างทางสังคมประมาณ 1-2 เมตร เพื่อทำตามมาตรการกรมควบคุมโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส
เอาลงได้ก็ลง บอกให้รอก็ตรงนั้นก่อน บอกให้รอตรงอย่างนั้น
โควิด -19 และกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายอย่างเคร่งครัด
วัดพุบเราป่า
หากท่านใดไม่มีหน้ากากอนามัย สามารถติดต่อรับฟรีได้ที่ร้านวัตถุมงคล หรือร้านดอกหน้าวิหาร ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญถวายข้าวสาร เพื่อผู้ป่วยติดเตียงและคนยากไร้
ครับมาดู ความ
ฝ่าวิกฤตโควิด -19 มีโครงการศาสนสงเคราะห์
งาม ของวัด ข้างใน
ร่องเสือเต้น สร้างส่งผลได้แก่ 1. ทำให้มีกินมีใช้อย่างไม่จำกัดที่ 2. ช่วยให้การเงินสุขคงให้แก่ครอบครัว 3. ช่วยให้รายได้เริ่มต้นติดขัด ประสบความสำเร็จสมความปรารถนา 4. การงานมีเรื่องติดขัดก็จะมีแต่ความที่ดีเข้ามาช่วยอำนวยเสมอ 5. ส่งผลให้คู่ครองดีดวงชะตาแข็งแกร่งเพื่อเป็นที่สำคัญ 6. ส่งผลให้ได้ลูกที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า
ความงดงาม
Please remove your shoes and place them on the shelf. Before entering the hall temple, respect to the Buddha image. Please remove hats and sunglasses. Thank you for your cooperation.
ใครไม่มาดักชมก็แวะดูคลิปของผมได้ วัดร่องเสือเต้น ประติมากรรมที่สวยงาม
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมหาทานบารมีครั้งนี้ อานิสงส์ของการถวายลิฟต์
ลอยมา
1. ทำอะไรก็จะสำเร็จด้วยดี เสมือนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ
ครับ
2. เป็นผู้มียศ ผู้คนนับถือ เป็นผู้มีชื่อเสียงดีงาม 3. เป็นผู้มีโภคามาก
ครับมีตัว
4. เป็นที่รักของคนและเทวดา
พญานาคตน
5. เป็นที่พึ่งอาศัยของคนและเทวดาทั้งหลาย 6. เป็นผู้มีบริวารมาก มหาทานบารมี ขอเชิญร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างลิฟต์ เพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุ ติดตั้งณอาคารพิพิธภัณฑ์สุคันธรัตน์ ณ วัดร่องเสือเต้น จังหวัดเชียงราย สามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างมหาบุญบารมีในครั้งนี้
ครับความ ภายในดู ความสวยงาม
อานิสงส์ของการถวายลิฟต์ 1. ทำอะไรก็จะสำเร็จด้วยดี เสมือนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ 2. เป็นผู้มียศ
ความสวยงาม
ผู้คนนับถือ เป็นผู้